หนุ่มที่ฉันรักคือหนุ่มกรรชัยหนุ่มที่ดีที่สุดคือหนุ่มไม่ก็บอกพยายามบอกว่ามันกดดันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะพลาดหรือเราจะมีอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็จี๊ดจี๊ดมันเหมือนกับว่ามันเหมือนชีวิตเราเคยผ่านอะไรมาเยอะถูกไหมคือคนก็รู้ว่าพี่ก็เฮียมาก่อนแล้วเอาง่ายๆอ่ะในอดีตใช่ไหม
ตรงนี้โดนยกให้เป็นหนุ่มเดียวในดวงใจ
โอ้โห กดดันมากตอนนี้จริงๆต้องถามรุ่นพี่ <laughs> พี่จริงๆแบบกดดันมากหนุ่มเดียวคือก็พยายามบอกไป ว่าผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายหรอกอะไรเงี้ย
ใช่
ช่วยหน่อยดิ
<chuckles> ใช่
ก็ไม่คนดีแบบว่าคือตอนนี้พอมันมีเรื่องของคนชื่อหนุ่มใช่ไหมฮะมันก็จะแบบว่า หนุ่มที่ฉันรักคือหนุ่มกรรชัยหนุ่มที่ดีที่สุดคือหนุ่มไม่ก็บอกพยายามบอกว่ามันกดดันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะพลาดหรือเราจะมีอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เห็นพี่หนุ่มเองก็บอกว่าลำบากใจเหมือนกันเวลาอ่านข่าวอะไรแบบ
ลำบากใจ
รู้สึกไงคะความรู้สึกข้างในมัน
ก็รู้สึกว่ามันก็จี๊ดจี๊ดมันเหมือนกับว่ามันเหมือนชีวิตเราเคยผ่านอะไรมาเยอะถูกไหม เราก็เจออะไรมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าคือคนก็รู้ว่าพี่ก็เฮียมาก่อนแล้วเอาง่ายๆอ่ะในอดีตใช่ไหม มันก็บางทีมันก็เห็นภาพเราย้อนกลับมาเหมือนกันบางทีก็ไม่ค่อยอยากจะสัมภาษณ์เลยเรื่องพวกนี้
หลายคนชอบกับการเปรียบเทียบเป็นแหน
อ๋อ
คนเยอะ
เหรอครับ ก็
ถามว่าคิดได้ไง
มันไม่ได้คิดได้ไงมันก็แค่เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าก็คืออย่างที่บอกไปว่าคือพี่เข้าใจมนุษย์ผู้ชายว่าแบบว่า เวลาที่มันแบบอยากจะลองกำลังแบบอยากที่แบบอยากจะว่ายน้ำแต่ว่าต่อให้มีแหนมีกอสวะอะไรกูก็อยากจะว่ายอะไรอย่างเงี้ยพอโดดลงไปเสร็จปุ๊บบางทีมันไปไม่ไหวคุณก็ต้องรีบกลับขึ้นฝั่งแล้วก็เช็ดไอ้พวกแหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณยังดึงดันที่จะว่ายต่อไปมันก็สุดท้ายคุณก็ตายเองอ่ะมันก็จะจมน้ำเองอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกชีวิตคุณให้ถูกเท่านั้นเอง
มีคนมาขอคำปรึกษาเยอะไหมคะพี่หนุ่ม
ไม่มีหรอฮะไม่ค่อยอยากให้คำปรึกษาใคร
อ่ะถามถึงน้องมายุที่ได้รางวัลนิดนึงค่ะ
ครับก็ดีใจเพราะว่ามันก็เป็นรางวัลใหญ่ของโรงเรียนนะฮะแล้วก็เป็นรางวัลเกี่ยวกับทางอาร์ตอะไรเงี้ยซึ่ง ตัวเราเองก็รู้สึกโอ้โหแบบ ลูกเขาได้รางวัลนี้มันก็น่าภูมิใจเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการแข่งขันหรืออะไรเกี่ยวกับเด็กด้วยซ้ำไปจริงๆเป็นคนที่แบบเมื่อก่อนจะมีคนแบบว่าลูกดาราคนนี้น่ารักลูกคนนี้น่ารักพี่ก็จะบอกว่าพี่อย่าเอาลูกผมไปเกี่ยวเลยเพราะเด็กน่ารักเหมือนกันทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยพอดีว่ามันเป็นรางวัลที่มันเป็นความอุตสาหะของเขาเองที่เขาแบบเพียรพยายามเองอะไรอย่างเงี้ยเรายอมรับได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นการเอาไปเปรียบเทียบว่าเด็กคนนี้น่ารักกว่าคนนี้เก่งกว่าอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยคือจะไม่พี่ไม่ค่อยสนับสนุนแต่พอเป็นโรงเรียนเขาเห็นว่าเขามีกิจกรรมให้ทำแล้วคุณทำได้แล้วคุณได้รางวัลมันก็เป็นการปลอบใจเด็กที่แบบ ให้เด็กคนอื่นเห็นว่าเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าคนนี้เขาอุตสาหะแบบนี้นะต่อไปคุณจะได้รางวัลนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าพี่หนุ่มอาจจะเคยได้ยินการโดนเปรียบเทียบระหว่างลูกเรากับลูก
คือมีครับคือสมัยก่อนนะก็มักจะมีการแบบจัดอันดับ เด็กคนนี้น่ารักที่หนึ่งคนนี้น่ารักที่สองนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบผมว่ามันดูเลอะเทอะอะ ให้รางวัลเด็กคนนี้ได้รางวัลนะคือมันทำให้แบบ เด็กเด็กเขามีปมนะเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่น่ารักเหรอจริงๆแล้วเด็กน่ารักเหมือนกันทุกคน เออ
อย่างพี่หนุ่มเองสอนน้องมายูหรือว่าลดแรงกดดันน้องมายูยังไงบ้างฮะที่แบบจะไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย พี่ไม่ค่อยสอนอะไรมาอยู่มากมายนะเพราะว่าส่วนใหญ่พี่ก็จะสอนแค่ว่าแบบว่าเวลาที่เราได้อะไรมาเราต้องคืนให้คนอื่นเขาด้วยคือเราจะได้อย่างเดียวไม่ได้เนี่ยเพราะตัวพี่เองก็ถูกสอนมาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันคือการที่รับมามากๆโดยที่เราไม่ได้ปล่อยออกไปเลยบางทีตัวเราก็จะแตกเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืมอย่างครั้งนี้มายูเองมาอวดรางวัลคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
เขาคือเขาไม่ได้อวดก็เป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยอวดไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยเขาเป็นคนแบบเด็กแบบเซอร์เซอร์อ่ะเป็นเด็กที่แบบว่าไม่ค่อยอยากได้ไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนเขาอยากอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอืม